เมื่อวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย ร่วมกับผู้นำชุมชน ลงพื้นที่บ้านตาเตียว ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเข้าเยี่ยม และให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยงานที่ต้องการเป็นกำลังสำคัญในการดูแลประชาชนในทุกสถานการณ์ การส่งต่อความอบอุ่นในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยคลายความหนาวเย็น แต่ยังเติมเต็มกำลังใจให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบ
โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่ เราคือทหารพัฒนาก้าวเดินไปข้างหน้าไม่หยุดยั้งสร้างสรรค์ผลงานด้วยพลัง เพื่อแผ่นดินไทยที่รักยิ่งเราพร้อมปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลัง ด้วยหัวใจที่มั่นคงแข็งแรงและศักดิ์ศรี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่แกร่งกล้าและปณิธานเราร่วมมือเพื่อความมั่นคง นำไทยไปสู่วันพรุ่งนี้ ด้วยความภักดีต่อแผ่นดิน สิ้นชีพเราก็ไม่หวั่น